พอเรารู้โครงสร้างของประโยคแล้ว
นะคะเราสามารถที่จะสร้างประโยคได้หลากหลายเลยค่ะ
เพียงแค่เราเอาคำเชื่อมนะ Konjunktioner เข้าไปใส่เท่านั้นเอง
Konjunktioner หรือว่า Bindeord ในภาษาเดนิชนะคะ ก็คือคำที่ใช้เชื่อมประโยคสองประโยคเข้าด้วยกัน ทั้งประโยคที่เป็นแบบ Hovedsætning และประโยคที่เป็นแบบ Ledsætning เอามาดูประโยคแบบ Hovedsætning กันก่อนนะคะ Hovedsætning เป็นประโยคที่สามารถอยู่เดียวๆได้นะ หมายถึงเป็นประโยคที่มีความสมบูรณ์ สามารถเข้าใจความหมายในประโยคเดียวนะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น Jeg kommer nu นะ ฉันมาแล้วนะคะอ่ะโครงสร้างประโยคนะก็จะมี S V แล้วก็ A นะคะ S ก็คือ subject นะคะ V ก็คือ verb นะ ส่วน A ก็คือ adverb นะคะ ทีนี้ A จะมีหรือไม่มีอยู่ในประโยคก็ได้นะคะ มันเป็นแค่ตัวขยาย verb เท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้ามันจะมีเราต้องจำไว้ว่ามันจะต้องอยู่หลัง verb นะคะ ในประโยคแบบ Hovedsætning ค่ะ ทีนี้คำเชื่อมที่จะใช้ในประโยคแบบ Hovedsætning นะคะหรือที่เขาเรียกว่า Hovedsætnings Konjunktioner นะคะ ก็จะมีอยู่ 5 คำหลักๆด้วยกันค่ะนั่นก็คือคำว่า og eller men for แล้วก็ så นะคะคำแรกคำว่า og นะคะ og หมายถึงและหรือว่ากับนะ จะใช้เชื่อมประโยคที่มีความสัมพันธ์ในระดับเดียวกันนะ จะต้องเป็นเหตุการณ์เดียวกันเรื่องเดียวกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Jeg laver mad og mine børn dækker bord นะคะฉันทำกับข้าวและลูกๆของฉันก็จัดโต๊ะนะคะเป็นเหตุการณ์เดียวกันเรื่องเดียวกันนะคะ ใช้เชื่อมประโยคแบบนี้ค่ะ ไปคำว่า eller นะ eller แปลว่าหรือนะคะ จะใช้เชื่อมประโยคที่เป็นตัวเลือกทางเลือกเนาะ ยกตัวอย่างเช่น Vi kan gå i byen eller du kan komme hjem til mig นะ เราจะไปในเมืองกันก็ได้นะ หรือว่าเธอจะมาหาฉันที่บ้านนะคะ ก็ใช้เมื่อเรามีทางเลือกอื่นๆเนาะ ทีนี้ og แล้วก็ eller นะ นอกจากเชื่อมประโยคกับประโยคได้นะคะ ยังสามารถที่จะเชื่อมคำกับคำก็ได้ด้วย เช่น Jeg taler dansk og tysk นะ ฉันพูดภาษาเดนิชนะ แล้วก็ภาษาเยอรมันได้นะคะอ่ะก็เชื่อม dansk กับ tysk นะอ่ะหรือ Skal vi gå i biografen eller i teateret นะคะอ่ะเราจะไปโรงหนังหรือว่าโรงละครกันดีนะอ่ะ eller นะคะก็อ่ะให้ตัวเลือกทางเลือกนะ ระหว่างโรงหนังกับโรงละครนะคะ ก็อ่ะใช้เชื่อมคำกับคำแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ต่อกันที่คำว่า men นะ men แปลว่าแต่นะคะ จะใช้เชื่อมประโยคที่มีความขัดแย้งกันค่ะ เช่น Min farfar er 85 men han arbejder stadig นะคะอ่ะคุณปู่ของฉันเนี่ยอายุ 75 แล้วนะ แต่เขายังทำงานอยู่เลยนะคะอ่ะก็ให้ความขัดแย้งนะคะ อายุเยอะแล้วนะ ก็ยังทำงานอยู่นะคะแปลว่าคุณปู่เนี่ยต้องแข็งแรงมากๆเลย ไปคำว่า for ค่ะ for นี่เป็นได้ทั้ง adverb แล้วก็ preposition เลยนะ แต่เมื่อเราใช้ในรูปของ conjunction นะ มันจะให้ความหมายว่าเนื่องจาก เพราะว่านะ ใช้ อธิบายนะแสดงถึงเหตุผลนะจากสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Anna kunne ikke komme i skole, for hun var syg นะคะแอนนาเนี่ยไม่สามารถมาโรงเรียนได้ เพราะว่าเธอป่วยนะคะอธิบายสาเหตุนะที่แอนนามาโรงเรียนไม่ได้นะคะเพราะว่าเธอป่วยนะต่อไปคำว่า så อ่ะ så หมายถึงดังนั้นหลังจากนั้นนะใช้เชื่อมประโยคที่ บอกถึงผลลัพธ์จากสาเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะยกตัวอย่างเช่น Jeg er syg, så jeg kan ikke komme i skole นะคะฉันป่วยดังนั้นฉันจึงไปโรงเรียนไม่ได้นะ บอกถึงผลลัพธ์นะคะจากที่ฉันป่วยนะคะฉันป่วยฉันก็ไปโรงเรียนไม่ได้นะคะแบบนี้นะคะก็เป็น 5 คำหลักๆนะคะที่ใช้ในประโยคแบบ Hovedsætning ค่ะ ก็จำโครงสร้างประโยคไว้นะคะ โครงสร้างประโยคก็เป็น S V A นะคะจะอยู่หน้า conjunctioner นะคะ หรือว่าหลัง conjunctioner ก็ใช้โครงสร้างเหมือนกันแบบนี้เลยค่ะมาต่อกันที่ประโยคแบบ Ledsætning นะคะ Ledsætning เป็นประโยคที่ไม่สามารถอยู่เดียวๆได้ค่ะมันก็คือประโยคที่ไม่สมบูรณ์นะคะ เราไม่สามารถที่จะเข้าใจความหมายมันได้เนาะ มันจะต้องใช้คู่กับประโยคที่เป็น Hovedsætning เสมอนะคะ ทีนี้โครงสร้างของ Ledsætning นะคะ มันจะต้องขึ้นต้นด้วย conjunctioner นะ แล้วก็ตามด้วย S A แล้วก็ V นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Paul sagde at han ikke kommer นะ พอบอกว่าเขาไม่มานะคะ พอบอกว่าเขาไม่มานะคำว่า at นะคะ at เป็น conjunction นะคะใช้ขึ้นต้นประโยคของ Ledsætning เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยsubject นะ adverbial นะ แล้วก็ verb นะคะ แบบนี้เลยนะคะทีนี้ adverbial นะคะ จะมีหรือไม่มีในประโยคก็ได้นะ ยกตัวอย่างเช่น Jeg ser TV mens jeg laver mad นะคะฉันดูทีวีนะคะในขณะที่ฉันทำ กับข้าวไปด้วยนะคะคำว่า mens นะคะเป็น conjunction นะแปลว่าขณะที่นะคะจะใช้เมื่อเราทำสิ่งสองสิ่งนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ ทีนี้พอเรามาดูโครงสร้างประโยคหลังจาก mens นะคะพอมันไม่มี adverbial นะมันก็เป็นเหมือนกับ hovedsætning เลยใช่ไหมคะ จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ adverbial นะคะเนี่ยถ้าเราจะเติม adverbial เข้าไปนะคะเราต้องจำไว้นิดนึงนะคะว่าเราจะมันจะต้องอยู่หน้า verb นะคะในประโยคแบบ Ledsætning ถ้าเราอยากจะเอาประโยคแบบ Ledsætning นะคะมาขึ้นก่อน hovedsætning ก็ทำได้เหมือนกันค่ะ แต่มันจะมีเงื่อนไขนิดนึงนะคะประโยคแบบ hovedsætning จะต้องอยู่ในรูปของ inversion ค่ะ inversion ก็คือโครงสร้าง VS นะคะก็คือ verb จะอยู่หน้า subject นะยกตัวอย่างเช่น Vi ringer hvis vi ikke kommer นะอันนี้เป็นประโยคแบบธรรมดาก่อนนะคะเราโทรหานะคะถ้าเราไม่มานะคะคำว่า hvis นะแปลว่าถ้านะคะเป็น conjunction นะคะเชื่อม ทีนี้ถ้าเป็นแบบ inversion นะคะมันก็จะเป็น Hvis vi ikke kommer, ringer vi นะคะถ้าเราไม่มานะคะ เดี๋ยวเราจะโทรหานะคะ ถ้าเราไม่มาเราจะโทรหานะคะข้างหลังของ Ledsætning เห็นไหมคะ เป็นแบบinversion ค่ะ ก็คือเอา verb ขึ้นก่อนนะ ringer vi นะคะ แต่ก็ไม่ใช่คำเชื่อมทุกคำนะคะ ที่จะใช้อยู่หน้าประโยคแบบ Hovedsætning ได้นะ เช่นคำว่า som der นะคะเป็นคำเชื่อมประเภทที่มีความสัมพันธ์กับประโยคด้านหน้านะคะ หรือว่าคำว่า end นะคะเป็นคำเชื่อมประเภทที่ต้องมีการเปรียบเทียบนะคะคำพวกนี้นะคะไม่สามารถที่จะมาขึ้นหน้าประโยคแบบ Hovedsætning ได้ เรารู้โครงสร้างของประโยคแล้วนะคะ เราสามารถที่จะสร้างประโยคได้หลากหลายเลยค่ะ เพียงแค่เราเอาคำเชื่อมนะ conjunctioner เข้าไปใส่เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ conjunctioner นะมันก็มีอยู่หลายคำเลยค่ะ เดี๋ยวกระต่ายจะทิ้งคำศัพท์นะคะ แล้วก็ตัวอย่างประโยคพร้อมคำแปลนะคะ ไว้ให้คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ เผื่อใครอยากจะดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถตามไปดูที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวกระต่ายจะยกตัวอย่างบางคำนะคะ ที่มีเงื่อนไขในการใช้ สามารถที่ทำให้เราสับสนได้ในการใช้นะ เช่นคำว่า som og der นะคะสองคำนี้แปลว่าซึ่งผู้ซึ่งนะ มันจะใช้เชื่อมประโยคเพื่อแทนคำสุดท้ายในประโยคหน้านะ พูดแบบนี้อาจจะงงนะดูตัวอย่างเลยค่ะ Jeg har en ven, der er politiker นะ หรือ Jeg har en ven, som er politiker นะคะอีกประโยคนึงนะคะ Jeg har en ven, som jeg savner นะ มาดูสองประโยคแรกก่อนสองประโยคแรกแปลเหมือนกันค่ะ ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นนักการเมืองนะ ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นนักการเมืองนะคำว่า der og som นะคะเชื่อมประโยคนะประโยคอันล่างนะคะแปลว่าฉันมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งฉันคิดถึงนะ ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งฉันคิดถึงนะคะทีนี้มาดูความสัมพันธ์ในประโยคก่อน ถ้าเราดูคำหน้าของ der กับ som นะคะก็คือ en ven ใช่ไหมคะder กับ som เนี่ยมันใช้แทนคำข้างหน้าในประโยคใช่ไหมคะมันก็คือใช้แทน en ven นั่นเองนะคะนะเพื่อนที่เป็นนะคะเพื่อนที่เป็นนักการเมืองนะคะ เพื่อนที่ฉันคิดถึงนะคะอันนี้คือการเชื่อมความสัมพันธ์กับประโยคข้างหน้านะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังของ der กับ som นะคะ ข้างหลังของ der กับ som เรามาดูคำว่า der ก่อน หลัง der เป็น er นะคะ หลัง der เป็น verb นะคะเพื่อนที่เป็นนะคะ เพื่อนที่เป็นนักการเมืองนะคะ หลัง som นะคะ ก็เป็น verb เหมือนกันนะคะเพื่อนที่เป็นนักการเมืองเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวสุดท้ายนะคะ จุดต่างมาอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละนะ Som jeg นะคะ หลัง som นะคะเป็น subject นะคะ หลัง som เป็น subject นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะคำว่า da นะคะ จะตามหลังด้วย verb เท่านั้นนะคะ จะตามหลังด้วย verb เท่านั้นนะคะ ส่วนคำว่า som นะคะอ่ะจะตามหลังได้ทั้ง verb แล้วก็ subject นะคะ เพื่อนที่เป็นนักการเมืองนะคะ กับเพื่อนที่ฉันนะคิดถึงนะคะ ความต่างมาอยู่ตรงนี้เองค่ะ ทีนี้ da หรือว่า som นะคะ สามารถใช้แทน pronominer นะที่อยู่ข้างหน้าเดี่ยวๆได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องมาในรูปแบบของประโยคก็ได้ เช่น Min ven der หรือว่า som นะคะ er politiker bor i USA นะ เพื่อนของฉันนะ คนที่เป็นนักการเมืองนะคะ อาศัยอยู่ USA นะ หรือ Min ven som jeg savner kommer snart นะคะอ่ะเพื่อนของฉัน คนที่ฉันคิดถึงนะคะอ่ะใกล้จะถึงแล้วนะอ่ะก็ใช้แทนpronominer ข้างหน้าแบบนี้ได้เลยค่ะ มาดูอีกสักคำนะคะคำว่า da คำว่า når นะสองคำนี้แปลว่าเมื่อนะคะ อย่างที่รู้กันคำว่า da นะคะ จะใช้ในประโยครูปแบบ dativ นะ เช่น Tina fik en cykel da hun blev 7 år นะคะ ทีน่าได้รับจักรยานเมื่อเธออายุ7ขวบนะคะอ่ะ fik กับ blev นะคะ เป็นแบบรูปแบบ dativ นะคะ ก็จะใช้ da นะคะ เข้ามาเชื่อมประโยคแบบนี้นะว่า når นะ når จะใช้ในรูปของ nutiv ใช่ไหมคะอ่ะมันจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำสม่ำเสมอนะ เช่น Når jeg spiller tennis sveder jeg meget นะคะ เมื่อฉันเล่นเทนนิสนะคะเหงื่อฉันออกมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นรูปแบบของ inversion นะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะ ทุกๆ ครั้งที่ฉันเล่นเทนนิสเนี่ยเหงื่อฉันก็ออกเยอะตลอดเลยนะคะเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะหรือจะใช้ในเหตุการณ์ในอนาคตนะคะเช่น Jeg vil ud at rejse når det bliver forår นะ ฉันเนี่ยจะไปเที่ยวนะ เมื่อมันถึงฤดูใบไม้ผลินะคำว่า vil นะแสดงเหตุการณ์ในอนาคตนะคะ vil แล้วก็ blive นะคะ blive ก็เป็นฟอร์มของ nutiv นะคะ når นะยังสามารถใช้ในรูปของ dativ ได้ด้วยค่ะ เมื่อมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะคะ ในช่วงเวลาของอดีต ยกตัวอย่างเช่น Når vi kom hjem fra skole, fik vi altid te og franskbrød นะคะ เมื่อเรากลับมาจากโรงเรียนนะคะ เราจะได้กินน้ำชากับขนมปังทุกครั้งเลยนะคำว่า come กับ fik นะคะเป็นรูปของ dativ ชัดเจนนะคะ ทีนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำนะ ทุกครั้งที่กลับมาจากโรงเรียนเนี่ยเราจะได้กิน น้ำชากับขนมปังตลอดเลยนะคะมันเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนเป็นเรื่องเล่านะคะ เหมือนเป็นเรื่องเล่าก็ได้เหมือนกันนะ ซึ่งมันจะต่างกับ da นะคะที่แบบแรกนะคะทีน่าได้จักรยานนะ เมื่อเธออายุ 7 ขวบนะคะ อันแบบ da ข้างบนเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบ ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็จบไปเลยนะคะเราก็ 7 ขวบกันแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะนี่ก็เป็นความต่างของมันนะคะ ก็หวังว่าจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ใช้กันได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะ หวังว่าวันนี้จะเข้าใจเรื่องของ conjunction มากขึ้นนะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ